ป้องโอมุก โอ้มึงอ่ะ เนี่ยเขาหาเจอกันหมดแล้วยกเว้นพวกมึงสองตัวเนี่ย อดเล่นเลยมืดแล้วชิบหาย มึงกูต้องพูดซีนหนึ่ง cut หนึ่ง take หนึ่งเองเหรอ
เอาเลย
ไอ้เหี้ย เอาใหม่ แล้วค่อยไปเจอเราไม่หันมา มาไปเป็นธรรมะเลยสิ ทีนี้ข้าวไว้ละมึง นี่ทำนี้ค่ะ ไม่ได้มันไม่ได้